ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ใครมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่พอไปแล้วเนี่ยนะบอกเลยว่ามีความสุขแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
อืม
จะชวนคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวงานมหกรรมการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ Sustainability Expo 2023 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ งานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก หวังที่จะกระตุ้นให้คนไทยเนี่ยร่วมกันสร้างโลกให้ดีกว่าเดิมนะคะ มีองค์กรธุรกิจต้นแบบด้านความยั่งยืนระดับโลกเข้าร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่นำการบริหารจัดการบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มอย่างยั่งยืนมาให้ได้ชมกันนะคะ บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC ก็มีการนำ U-Turn ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมกันของทุกภาคส่วน ในการกำจัดขยะพลาสติก ทิ้งให้ถูกต้องตั้งแต่กระบวนการคัดแยกการขนส่ง การรีไซเคิลแล้วก็การ upcycle จนเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้ได้ในการทำ U-Turn แล้วก็ยังมีเวิร์กช็อปนะคะ DIY turn ชีวิตให้พลาสติกใช้แล้วเป็นพวงกุญแจสุดเก๋อีกด้วย อีกหนึ่งบูธที่จะพาคุณผู้ชมไปชม นี่คือธนาคารออมสินค่ะเขานำเสนอผลงานความสำเร็จของธนาคารเพื่อสังคม ผ่านโครงการพัฒนาสังคมและชุมชนมากมายนะคะ ผู้เข้าชมงานเนี่ยก็จะได้พบกับผลิตภัณฑ์การเงินสินเชื่อเพื่อโลกสีเขียวสำหรับลูกค้าทั่วไปและภาคธุรกิจรับเงื่อนไขพิเศษ รวมถึงเงินฝากปันน้ำใจ มีเงื่อนไขพิเศษสำหรับผู้ที่ฝากเงินที่เลือกบริจาคช่วยเหลือมูลนิธิที่เข้าร่วมโครงการนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดพื้นที่ส่งเสริมการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนแก่ผู้สนใจ ได้เข้าร่วมฝึกอบรมอาชีพ ฟรีนะคะ ย้ำเลยค่ะกับโค้ชมืออาชีพ ตลอดจนกิจกรรมภารกิจช่วยโลกให้ได้ร่วมสนุกรับของที่ระลึกมากมายอ้าวใครสนใจอยากจะมางานนะคะ Sustainability Expo 2023 จัดถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ 8 ตุลาคม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มตรงนี่เลยแล้วก็มีโซนขายของมีอะไร
อืม
เราไปมาแล้วค่ะสนุกอะเดินเพลินอะ
ใช่ ก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเยอะแยะมากมายด้วยไปได้แบ่บว่าทั้งสนุกด้วยได้ความรู้ด้วยนะฮะ
ใช ใช่ค่ะ